ตอนที่6การจุดระเบิด Ignition สวัสดีครับเพื่อนๆผมวันอีกเกมเมอร์คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Ya k u z a Like Adragon ตอนที่6กันนะครับ Yo Make <laughs> cool it Ichiban. It's hopeless. Listen asshole, what do you think you're doing? He's right. Try to save your strength. Huh? Why are you guys so damn calm about all this? You're the last one to come around, so you missed all the introductions. Sorry man, but you'll have to fill in the gaps yourself. Glad you could join us. Huh? <sighs> Let's get started, shall we? How about we don't? Just just hold on. No fair. Don't I get an introduction too? Shut up. <sighs> Kasuga. No. <sighs> Who are you? He's Laoma. <sighs> In other words, Mabuchi. <laughs> Glad we could clear that up. You're going to answer some questions for me now. No, no, Mia. Sorry. The owner of Orohime Land. You're the one who murdered him! Tell me why! <laughs> I'll be the one asking the questions. And you're going to give me the answers I want to hear. เริ่มตอนมากลุ่มของเราทั้งหมดจะโดนจับมัดเอาไว้ที่ห้องใต้ดินแห่งหนึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหน้าเราก็คือเล่าหมาหรืออากิระมาบุจิฮิจิบังอธิบายว่าเขาขโมยแบงค์ปลอมโดยเจตนาและ กำลังจะใช้มันเป็นหลักฐานการช่อโกงของมาบุจิมาบุจิเชื่อว่าอิจิบังเป็นสมาชิกของเซริวแคลนและกำลังบันทึกวิดีโอเอาไว้เป็นหลักฐานเขากล่าวต่อไปว่าอิก,กินทรีจะไม่มีวันบุกรุกดินแดนซึ่งกันและกันและเชื่อว่ากุมเซริวได้รัมเมิดสัญญานั้นและผลที่ตามมา ก็ได้ประกาศสงครามกับโยโกฮาม่าหลิวหมังจากนั้นเขาก็กล่าวต่อไปว่าเขาเองที่เป็นคนฆ่าโนโนมิยะอิจิบังตระหนักได้ดีว่าทั้งหมดนี้เป็นการจัดฉากเตรียมการเพื่อให้มาบุจิสามารถเริ่มทำสงครามกับตระกูลเซริวได้ในขณะที่กำลังวางแผนการหลบหนีอยู่นั้น กลุ่มนี้ก็ถูกคัดจังว่าเมื่อสมาชิกจากโกดังมาถึงและบอกว่าพวกเขาเป็นคนระเบิดโกดังพังเป็นจุน,น <c oughs> เพราะฉะนั้นจะต้องโดนลงทัน้กี They were at the warehouse. Yeah! <laughs> Don't do that! <this! laughs> <laughs> what? Who are you? Pardon the interruption, but I have orders from Lama himself. Huh? Why didn't I hear about this? Hey, what did Lama say? Why are you taking off their chains? That's the best I can do, I'm afraid. You'll have to figure out the rest for yourselves. Huh? Wait! Who the fuck? Kind of funny how the tables have turned, wouldn't you say? You know my luck's been really turning around. <laughs> Sucks to be you. Who the hell was that guy? No idea. But I think I'll buy him dinner if I ever see him again. Hey, you mind wrapping this up? Huh? Oh, right. My bad. All right. I got this. <sighs> yeah. Get him, Shivon. Please don't lose. Let's go. You You're shit asshole you shit-rimbed อาดาจิเกือบจะโดนมีกระซวกเข้าให้แล้วนะครับ <Yeah. S 1> ดีนะที่ใช้สวมหน้ากาก <Yeah. S 1> ป้องกันโควิดมาช่วยเอาไว้ได้ชายลึกลับคนนี้บอกว่า <Yeah. S 1> เขาได้รับคำสั่งจากล่าวมาให้ปลดปล่อยอิจิบังจากโซ่ตรวน <Yeah. S 1> ปลอ่อิจิบังได้แล้วชายลึกลับก็วิ่งหนีไปอะไรกันหวานเนี่ย <Yeah. S 1> เขาเป็นใครกันนะ หลังจากเอาชนะสมาชิกในโกดังมาได้ครั้งหนึ่งอิจิบังก็ปลดโซ่ตรวนของสมาชิกคนอื่นๆแล้วก็รวบรวมทรัพย์สินของตัวเองอาจจะจิกเอาของคนอื่นตามทางมาด้วยก่อนที่จะพยายามหาทางหลบหนีจากด้านเจียนใต้ดินหลี่หมิงแห่งนี้ ครับบอยของที่นี่ก็คือรถแมกโครรถแมกโครตักดินเนี่ยแหละครับซึ่งหัวหน้าคนงานเป็นคนขับมาสู้กับเราเอาล่ะต่อยรถแมกโครไม่อตะเลยโหแเตะเข้าไปเต็มๆอย่างนี้อย่าหาทำเชียวนะครับมันคือเกม ัดการได้ก็จะเห็นบันไดปีนออกมาสู่โลกภายนอกกลุ่มของเราจะโ่ออกมา s e v e ่าเรืออิจิบังจะพยายามโทรหาประธานของตระกูลเซริวเพื่อเตือนเขาถึงแผนการของมาบุจิที่ต้องการจะก,ก่อสองครามแต่ทว่ามันไม่ทันซะแล้วละ่ะประธานตระกูลเซริวบอกว่าหลิวหมังได้โจมตีเซริวแล้วโจมตียังไงและจะตอบโต้ย่งไง ผมให้คลิปมันเล่าเรื่องแล้วกันนะครับเฮ้ who the fuck a r On arrival, after being shot on Seiryu clan turf, it was a bloodbath. And the killers got away before the cops even showed up. Sounds like this isn't over by a long shot. Yeah. even as we speak, Captain Takabe is taking matters into his own hands with a truck full of Yakuza, all armed to the teeth. Doubt Chairman Hoshino even signed off on it.

กลุ่มของเราจึงมาคอวยยอยออคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นและได้ข้อสรุปว่ามาบุจิใช้พวกตนในการก่อสงครามกับเซริวแฟมิลี่ฆ่าโนโนมิยะเพื่อให้พวกตนเข้ามาติดกับแล้วถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐานเพื่อสร้างความชอบธรรมในการก่อสงคราม <Yeah. S 1> ทั้งหมดก็ได้ข้อสรุปว่า สมควรจะเข้าไปแทรกแซงและหยุดการก่อสงครามในครั้งนี้ให้ได้ทุกคนเห็นด้วยจึงรีบวิ่งไปยังเรสตอรองโร่ทันที <There. S 1> เมื่อ,อย้ยจิปังเดินเข้ามาเรื่อยๆ <Hey! S 1> ก็โดนยิงปืนขู่เข้าที่ข้างๆท้าคาเบกับเซรูแฟมิลี่นั่นเองแล้วก็พูดว่าต้นเต็มใจที่จะทำสงครามเพื่อแก้แค้นให้ลูกน้องของต้น ที่ถูกยิงตายอยู่ข้างถนนแม่อิจิบังจะเล่าให้ฟังว่ามันเป็นแผนของมาบุจิเขาก็ไม่ยอมฟังเลยจะเอาเปืนยิงอิจิบังอิจิบังก็บอกว่าตนไม่มีอาวุธอะไรเลยนะถ้าทาคาเบะคิดจะยิงคนที่ไม่มีอาวุธแล้วก็ยิงได้เลยแต่ยิงให้ตายในนัดเดียวนะเพราะถ้าพลาดมึงจะโดนเล่นงานคืนน่แน่ในที่สุด ทาคาเบะก็ตกลงว่าจะสู้กับอิจิบัง,งโดยไม่ใช้ปืนหลังจากการต่อส <c oughs> ู้อาราจิเผยว่ายังมีปัญหาอีก <c oughs> เมื่อหัวหน้าของร้านอาหารแห่งนี้เริ่มเดินออกมาเจ้าเชื่อว่าอิจิบังยังคงอยู่กับเซริวแครนและชักปืนใส่กัปตันทาคาเบะในตอนแรกเ <c oughs> จ้าพบว่าเรื่องราวของอิจิบังนั้นยากมากที่จะเชื่อ เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามือขวาของเขาดูเหมือนจะเป็นคนโกงเจ้าไม่เข้าใจว่ามาบุจิจะได้อะไรจากการเริ่มสงครามในอิจินโจเจ้ากล่าวว่าหากไม่มีการพิสูจน์ที่แท้จริงเขาต้องทำหน้าที่เป็นผู้นำและสถานที่เดียวที่จะได้รับการพิสูจน์ก็คือจากโจมิจุนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ในย y ซ่าไลท์อ h ดราก g อนตอนต่อไปกันนะครับขออภัยนะครับคลิปตอนที่6สั้นไปหน่อยเพราะตอนนี้ลุยกับลูกกระจอกนานมากแล้วมันไม่ค่อยน่าสนใจผมเลยตัดเฉพาะตอนที่น่าสนใจมานะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรดีนั้นอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ plate privilege all town Hurisen üss Knoy in one to go you